ไปดูเรื่องที่ดิฉัน
อเมริกันบ้าง
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องหรือไม่ แต่หลายคนบอกว่าทำไมถึงทำเรื่อง
เรื่องเล็ก
ให้ไม่เป็นเรื่องหรือเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่
ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่
มันคือเรื่องอะไร
คือเหตุการณ์มันเป็นเรื่องอย่างที่พี่ขวัญพูดเลย คือมันเป็นเรื่องเล็กๆเลย คือเกิดจากการที่ปกติแล้วเนี่ย เคยสั่ง
เวลาเราสั่งอาหาร
อาหารออนไลน์บ้างไหมครับ
สั่งอาหาร Delivery พวกฟาสต์ฟู้ด
อ่า อ่า
แล้วยังไงอ่ะบ่อยสิดิฉันน่ะสั่งบ่อยอยู่ละ
บ่อยไหม แล้วเคยสั่งแล้วไม่ได้ซอสบ้างไหม
ก็มีนะบางทีเขาลืมดิฉันก็จะแค่แบบเฮ้ยไม่ให้ซอสมาอะไรอย่างเงี้ยก็บ่นๆแต่ว่าก็ไปหยิบซอสในบ้านอ่ะเพราะในบ้านทุกคนมีซอส
อ่า อ่า ครับ อ่ะ
<laughs> ไม่เดือดร้อน
แต่ไม่ใช่สำหรับหนุ่มรายนี้
อ่ะทำไมอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ
หนุ่มรายนี้คือเขาไม่ได้ซอส
แล้วทำไมอ่ะ
เขาถึงขั้นขู่วางระเบิดร้านเลย
เฮ้ยถามจริง
ครับ
วางระเบิดเลยเหรอแค่ไม่ได้ซอสอะนะ
ใช่ ครับคือหนุ่มคนนี้เนี่ยคือนายโรเบิร์ตนะครับโกวิเซอร์นะครับอายุ 42 ปีจากรัฐไอโอวาสหรัฐอเมริกา
เออ ค่ะ
ถูกเจ้าที่ตำรวจครับจับกุมตัวในข้อหาขู่วางระเบิดอย่างที่ผมบอก
โอ้
ขู่วางระเบิดร้านแมคโดนัลล์
โอ้
หลังจากที่ไม่พอใจการเสิร์ฟของพนักงานโดยหนุ่มโรเบิร์ตเนี่ยได้มีการแจ้งว่าเขาเนี่ยได้มีการสั่ง
คือเขาสั่งอาหารผ่าน Delivery ถูกไหม
นักเก็ต ถูกต้องสั่งนักเก็ต
ฝั่ง Delivery มา
ใช่และทีนี้เนี่ย พอสั่งแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาได้มาเนี่ยเขาสั่งนักเก็ตเนาะแต่พอสั่งนักเก็ตมาแล้วเนี่ยได้แต่นักเก็ตไก่ล้วนไม่มีซอสมาให้
เดี๋ยวก่อนดิฉันนะเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าคุณผู้ชม
อืม
เวลาเราสั่งไอ้ไก่นักเก็ตอันเนี้ย
ครับ
คือมันจะมีซอสเฉพาะของมัน
มันจะมีซอสของมัน
คืออันนี้ดิฉันอาจจะพอเข้าใจเขาได้นิดนึงอะนะนิดนึงแต่ไม่เข้าใจในเรื่องการขู่วางระเบิดแต่เข้าใจนิดนึงว่ามันอาจจะเสียรสชาติถ้าคุณเอานักเก็ตไปกินกับซอสพริกธรรมดาหรือคุณเอานักเก็ตไปกินกับซอสมะเขือเทศธรรมดาถูกไหมเพราะคุณบอสนักเก็ตมันจะมีซอส
อืม อ่าใช่ มันจะเป็นซอสบาร์บีคิวมันจะเป็นเหมือนซอสบาร์บีคิว
นี่ แล้วเขาก็จะชอบถามว่ารับซอสหวานหรือซอสบาร์บีคิวดีคะซึ่งคนส่วนมากก็จะชอบกินซอสบาร์บีคิวแล้วมันไม่มีซอสมาให้ถูกไหมอันนี้เมื่อกี้ดิฉันยังเข้าใจว่าสั่งอาหารแล้วไม่มีซอสมะเขือเทศ
อ่า ถูกต้อง อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการสั่งนักเก็ตแต่โอเคใช่อย่างที่พี่ขวัญพูดแหละคือปกติแล้วอะเวลาเราสั่งเนี่ยอย่างบางทีอย่างเงี้ยโอเคถ้ามันเป็นพวกซอสพริกซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออเออเออ มันหาที่ไหนก็ได้
มันหาได้ที่บ้านมี
แต่ว่าไอ้ซอสนักเก็ตอ่ะมันอาจจะหายาก
แต่ซอสอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวก่อน
มันอาจจะหาไม่มี
แต่อย่าลืมนะที่อเมริกาซอสบาร์บีคิวอาจจะเป็นซอสที่ต้องอยู่ติดบ้านอยู่แล้วหรือเปล่า
เออ อ๋อจริงเพราะว่าเขากินฟาสต์ฟู้ดกันตลอด
เออถูกไหม ใช่
เออ
แต่มันไม่ใช่สำหรับหนุ่มรายนี้ไงคือกลายเป็นว่าเขาถึงขั้นโทรไปขู่วางระเบิดกับพนักงานเลยที่ไม่ให้ซอสเขาแต่
เออ โอ้ เฮ้ยขั้นนั้น
ขั้นนั้นเลยแต่ด้วยความที่ว่าพอหลังจากที่เขาได้มีการโทรไปเนี่ยทางด้านของพนักงานเนี่ยเขาได้มีการบันทึกเสียงโดยปกติแล้วเวลาเราสั่งอาหารเนี่ยมันก็จะมีระบบบันทึกเสียงอยู่แล้วเนาะ
เออ
ทีนี้เนี่ยทางด้านของพนักงานเองก็ได้มีการนำเสียงเนี่ยไปให้กับทางเจ้าที่ตำรวจในการตรวจสอบ
เออ เออ
เจ้าที่ตำรวจก็เลยทราบเบอร์ในการโทรเข้าเพราะมันจะมีระบบของมันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพียงแค่โทรกลับไปที่เบอร์ที่โทรมาก็เลยจับตัวได้คือมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กอะแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่อะ
เออเออเออ โอ้ยปะโถ พี่สรุปแล้วโดนจับใช่ไหม
สรุปโดนจับจ้า
เอาตัวไปฝากขังที่เรือนจำโอ้ตายแล้วพี่
อืม แต่และทางเขาเองเขาก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหาว่าเขาโทรไปจริง
คือเราคิดหนึ่งภาพนะเขาอาจจะรอเธอลองนึก
อืมครับ
หิวจัดอะหิวมากๆแล้วก็รอแล้วรอเล่าอาจจะนั่งดูเวลาเลยว่าอีกกี่นาทีถึงมาส่ง
ครับ อืม
แล้วก็คิดและคาดหวังไว้เลยว่าตอนที่เปิดกล่องนักเก็ตออกมานั้นและฉันเปิดซอสออกมานั้นฉันกินเข้าไปมันจะอร่อยมากๆอาจจะชิลดูบอลดูอะไรไปเรื่อยแต่มันผิดหวังซอสไปไหน
ฉันจะกินอย่างเอร็ดอร่อย อืม อืม
เข้าใจไหม
ก็เลยวางระเบิดเลย
เออ โอ้ตายแล้วอ่ะอย่าหาทำอ่ะ
อย่าไปเผลอทำนะครับ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
อืม
WeR News ข่าวในมือคุณ